สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ เป็นธาตุลม ตัวตนของคุณเนี่ยได้ห้าดาบ หมายถึงการขัดแย้งกับคนที่เหนือกว่า แล้วเราก็พ่ายแพ้ เราก็จบตรงนั้น เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไร คือแพ้ก็คือแพ้ก็จบ ไม่ต้องไปสนใจแล้วว่าจะต้องไปเอาชนะหรือค้าคานอะไรไม่ต้องแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีแค่นั้นน่ะคือจบไปดีกว่า ไม่สนใจใครแล้วได้แต่แค่มองของที่สูญเสียไปเท่านั้นเอง ก็คนเราเมื่อมันแพ้เนาะ มันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราจะต้องไปมองของที่สูญเสียอยู่แล้ว ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบนะคะ ได้ราชินีถือดาบ หมายถึงผู้หญิงที่มีความฉลาดและก็ประสบการณ์สูง และก็มีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด อันนี้เข้ามากระทบอย่างจังถึงคุณไงคะว่าคุณได้ความรู้สึกว่าเด็ดขาด ได้ความรู้สึกว่าแน่วแน่ ได้ความรู้สึกการสู้อะค่ะ การสู้อะไปตรงเนี้ยมันเป็นผลกระทบที่ดีกับคุณ ใบที่สาม สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ คุณได้สี่ไหมคะ คุณบอกว่าอยากมีความสมบูรณ์ อยากมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเลย อยากมีความสามัคคี อยากมีความสำเร็จ ทำอะไรก็ได้ให้ฉันมั่นคงในชีวิตของฉัน ให้ฉันเนี่ยได้เป็นคนที่มั่นคง และฉันทำอะไรก็ได้ คุณก็คงจะคิดอยู่นะว่า เออ สิ่งที่คุณพ่ายแพ้ก็พ่ายแพ้ไป แต่ไอสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยเอาใหม่ เอาให้มันได้ดีกว่าเดิมอีก ให้มันมีความสำเร็จ และให้มันมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวของคุณเองอะนะคะ ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วเนี่ยคุณได้ The Lover คุณเนี่ยมีความรักแล้วมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งสภาวะแทรกซ้อน การตัดสินใจยากเลือกระหว่างความผิดถูก อดีตที่ผ่านมามันเลยทำให้คุณมาเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเลือกผิดก็ได้ มันเลยทำให้ชาวมิถุนเนี่ยต้องมาอยู่ในสภาพนี้ใช่ไหม เพราะมันต้องเรียกว่าเป็นกรรมนะคะ ถ้าเกิดเราเคยได้สร้างกรรมไว้เราก็ต้องรับกรรมนะคะ เหมือนกับเรานอกใจภรรยาอย่างเงี้ย หรือนอกใจแฟนตัวเอง วันนี้สิ่งนี้มันก็จะกลับมาพร้อมดอกเบี้ย คุณลองไปทบทวนดูนะ เมื่ออดีตที่ผ่านมา สองสาม ปีที่แล้วนะ คุณเคยนอกใจไหม หรือคุณเคยคิดทรยศหักหลังไหม ลองไปนึกดูวันนี้ที่เราโดนหักหลังนั่นหมายถึงว่ากรรมที่เราทำไว้ มันกลับมากลับมาดีตอนที่เราอายุน้อยนะคะ ถ้าอายุเราที่ สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ย เรายังพอสู้ไหวนะคะ แต่ถ้ามันกลับมาตอน ห้าสิบ กว่าไปแล้วเนี่ย คุณลองคิดดูเถอะค่ะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เราจะมานั่งสู้ด้วยแรงนะมันคงจะไม่ไหวใช่ไหมคะ มันคงจะแย่เนาะ เพราะว่าด้วยสังขารไงคะ คนเราเนี่ยสังขารมันเสื่อมลงนะ มันไม่ได้แข็งแรงขึ้น ยิ่งอายุเยอะแล้วยิ่งแข็งแรงอย่างเงี้ย แต่เราทำให้มันกระฉับกระเฉงได้นะคะ มันไม่ใช่ว่าแก่แล้วมันจะต้องทำตัวแก่ไปด้วยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ มันยังสู้กันไหวทั้งนั้นเนี่ย เพียงแต่เราจะสู้ด้านไหนด้านความคิด ด้านกำลัง ด้านสติปัญญาได้หมดเลย เพียงแต่คุณเอาไปใช้กับตัวคุณที่คุณมีแรงสู้เท่านั้นเอง คุณเลือกมันให้ถูก อาวุธที่มีอยู่กับตัวเราอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราเลือกถูก เราจะใช้กับมันได้ตรงกับสิ่งที่เราจะใช้ณตรงหน้าเรานะคะ ต่อไปนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยได้แปดไม้เท้า คุณได้งานดีนะ เป็นการเจริญเติบโตด้านการงาน ดำเนินการอย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดเลย คิดว่าเอ้ยมันได้สักสี่ก็พอนะ มันไม่น่าจะสำเร็จทุกอันที่เราทำ สำเร็จหมดทั้งแปดชิ้นที่เราทำ สำเร็จหมดทุกอันที่เราทำเอาแล้วกัน เราไม่ได้คาดไว้ว่ามันจะต้องสำเร็จขนาดนี้ เมื่ออดีตที่ผ่านมาไม่นานมานี้นะ ไม่เกินปีคุณจะมีความสำเร็จตรงเนี้ยขึ้นมาในตัวคุณเอง คุณสำเร็จมากๆเลย ต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คุณได้หกไม้เท้า ความสำเร็จจากอดีตจะส่งผลให้คุณได้รับชัยชนะ แต่มันก็ต้องรอนะคะ มันเป็นผลมาจากอดีตที่เราได้ทำเอาไว้ ถ้าเราทำสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้นะ เราชดใช้กรรมแล้ว วันหน้าเราก็ต้องได้สิ่งที่มันดีกลับไปนะคะ แล้วเราสำนึกได้ไหมว่าอะไรเป็นอะไร แล้ววันที่จะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆวันก็คือผลพวงที่เราทำไว้ในอดีตจะกลับมานำความสำเร็จมาให้เราอะนะคะ เพราะตัวสุดท้ายมันดีไงคะ แสดงว่าคุณเนี่ยได้ชดใช้กรรมของคุณไปแล้ว The Lover เนี่ยนะคะ คุณได้ชดใช้ในการคุณแพ้แล้วมันสูญเสียมันหายไปไอ้ของที่เรามีอยู่มันหายไป แต่คุณก็กลับมาเริ่มใหม่ด้วยกำลังใจที่ดีนะคะฮึดสู้แล้วมีแรงสู้ แล้วเขาก็กำลังจะได้สิ่งที่เขาต้องการด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ปัญหาที่อยากแก้ไขเขาได้เก้าถ้วย จะทำยังไงให้มันผอมบ้างคะ คนเรามันสมบูรณ์ก็ต้องกินเนาะ ครอบครัวที่สมบูรณ์สุขสบาย ไม่ทุกข์ไม่ร้อนนั่งกินนอนกินได้สบายๆ แต่ก็ทำงานไปด้วย แล้วก็เลยถามว่า อ้าวแล้วแนวทางแก้ไขฉันต้องทำยังไงบ้างเนี่ย ออร่า The Fool ขึ้นมาเลย ก็บอกว่าก็ทำตัวตามสบายๆ ชิลๆ ชีวิตใครชีวิตมัน คุณอยากจะใช้ชีวิตยังไงคุณก็ใช้ไป ไม่ต้องไปแก้ไขเขา บางคนเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขเขาได้ เราก็ใช้ชีวิตของเราแบบ happy ของเราไป เราไม่สามารถจะไปยุ่งวุ่นวายกับครอบครัวใครเขาได้ ในเมื่อเขาเป็นของเขาอย่างนั้น เราจะไปแก้ไขอะไรเขาอะเขาจะกินแล้วนอน หรือเขาจะนั่งเล่น หรือเขาจะอะไรมันเรื่องของเขามันไม่เกี่ยวกับเรานะคะ ให้เราอะทำตัวเป็น The Fool นะคะ ไม่ต้องไปสนใจอะไร ชีวิตเรามันอิสระทำอะไรก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปเอาชีวิตเราไปผูกติดกับใคร ใครจะกินแล้วอ้วน ใครจะกินแล้วผอม ใครจะใครเล่นก็เล่น ใครจะทำอะไรก็ทำ แต่ขอให้รู้หลักอย่างเดียว ว่าหลักที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันคืออะไรก็เท่านั้นเองนะ มันก็จบแค่นั้นเอง มันง่ายนะคะสำหรับการที่คนคิดบวก แล้วอีกอย่างเรารู้จักเขาอะเรารู้จักคนคนที่เราจะไปแก้ไขปัญหาเนี่ย แล้วเราจะกลับมาดูตัวเราว่าเอ้ยเราพร้อมที่จะแก้ไขเขาไหมอะถ้าเราใส่เข้าไปทุกวันทุกวันเขาก็ยังเหมือนเดิมอะแล้วเราจะไปให้อะไรเขาอะมันก็ต้องหยุดเป็น The Fool ไปเลย ไม่สนใจอะไรอ้าวฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปให้เธอผอมเธออ้วนอะไรก็เรื่องของเธอ เธอก็ใช้ชีวิตของเธออย่างปกติไป เธอก็เป็นคนที่หลั่นล้ากันในการกินหลั่นล้าในการทำงานหลั่นล้ากับความสุขในครอบครัวของเธอไป ฉันก็หลั่นล้าในการท่องเที่ยวของฉันไป ซึ่งมันใช้ชีวิตแตกต่างกันได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นศัตรูกันเพียงแต่เขารู้สึกว่าเออเขาอยากแก้ไขเฉยๆเขาอาจจะอยากแก้ไขการกินการอยู่ก็ได้มั้งคะ เพราะว่ามันดูสมบูรณ์เกินไปเขาก็อยากจะให้มันลดลงหน่อยผอมลงนิดต่อไปนะคะ สิ่งที่คิดอยู่ในใจเด็กหนุ่มถือไม้เท้าคุณจะได้รับข่าวดีจริงๆข่าวดีจากเด็กหนุ่มเนี่ยเด็กหนุ่มผู้นี้เขาจะถือความเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณเลยเขาจะนำสิ่งที่คุณเท่านั้นนะคะที่จะรู้ชาวราศีมิถุนว่าทำอะไรพอเด็กหนุ่มคนนี้เขามาแจ้งข่าวปุ๊บอ้าวคุณรู้เลยว่าคุณจะทำหนึ่งสองสามสี่เพราะว่าเด็กหนุ่มคนนี้เขาจะไม่สนใจอะไรเขาจะสนใจแค่มองบนยอดมันจะแตกเมื่อไหร่แล้วมันจะเริ่มเมื่อไหร่มันจะไปยังไงงานที่เขาทำมันจะเสร็จไหมเขาจะสนใจของเขาแบบนั้นเขาก็มาบอกว่าเออเดี๋ยวคุณจะเจริญนะเดี๋ยวคุณจะรุ่งเรืองนะเดี๋ยวคุณจะทำไอ้นี่นะแล้วมันเจริญนะเพราะนี่มันคิดอยู่ในใจคุณแล้วมันคิดจริงซะด้วยนะคะว่ามันจะมีข่าวดีมาถึงคุณเร็วๆนี้เพราะคุณเองก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันน่าจะมีข่าวดีนะเพราะเราทำสิ่งดีๆสิ่งที่ไม่ดีฉันก็จบไปแล้วเขาจะนำความเจริญรุ่งเรืองทางด้านธุรกิจการงานมาสู่คุณให้คุณได้อีกแขนงหนึ่งต่อไปบทสรุปอัศวินถือถ้วยคุณเนี่ยจะได้ฟังคำพูดดีๆเพราะๆนะส่งมาให้คุณเนี่ยได้ยิ้มแบบหวานเจี๊ยบหวานจ่อยมาเลยอ่ะประมาณแบบว่าหูคารมดีจริงๆเลยอัศวินถือถ้วยเนี่ยก็จะเหมือนกับผู้ชายที่เป็นผู้ชายเจ้าชู้หรือว่ามีคารมที่ดีพูดแล้วคุณยังต้องฟังเขาเลยว่าเออเขาจะพูดอะไรต่อไปนะถึงคุณจะเป็นผู้ชายกับผู้ชายก็เถอะหรือคุณจะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงก็เถอะถ้าเมื่อเจออัศวินถือถ้วยเข้าไปนะคะคุณก็จะฟังเขาพูดเพราะว่าเขาจะมีคารมที่ไม่เหมือนคนอื่นพูดโน้มน้าวแล้วก็อารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่น่าฟังอ่ะคุณจะได้คำพูดดีๆคำพูดเพราะๆทำให้คุณเนี่ยกระชุ่มกระชวยจิตใจแล้วก็ทำงานต่อมีชีวิตสู้อีกวันต่อไปได้อีกนะคะนั้นออร่าก็อวยพรให้คุณเช่นเดิมนะคะของชาวราศีมิถุนก็ขอให้คุณคิดหวังสิ่งใดสำเร็จทุกประการนะคะเพราะฉะนั้นกราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีมิถุนเป็นอย่างยิ่งนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออโรราทาโร่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ